โอ้ยปลาดุกใหญ่ครับ ดูไอ้ช่อนครับตัวใหญ่กว่าแขนผมนะ โอ้สวัสดีครับ ผมมายามผายเขาแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ลมหนาววิววิวครับมื้อแรกครับ แต่ว่าลมหนาวมาจังซี่นี่ปลาลงเด้อบัดนี้พี่น้องไงไปเบิ่งน้ำกันครับที่จังบ่จังครับพูดแล้วครับเขาทั้งหลังโอ้ยงามครับงามแน่ครับ ปานทุ่งร่วงท่องครับผมของแท้แน่นอนครับ โอเคครับลงไปเบิ่งน้ำกันครับผม โอ้โหไอ้ช่อนใหญ่ครับพี่น้องไอ้ช่อนใหญ่ไอ้ช่อนใหญ่ มีช่อนใหญ่เกิดขึ้นครับดูครับ ของแท้แน่นอนครับพี่น้องนี่พี่น้อง ช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนเริ่มลงครับโอ้ตัวใหญ่มากครับพี่น้อง ครับ ดูครับพี่น้อง โคตรปลาดุกครับ โคตรปลาดุกกับโคตรปลาช่อนครับวันนี้ ของแท้แน่นอน
Oh my god!
โอ้ยปลาดุกใหญ่ครับ ดูไอ้ช่อนครับตัวใหญ่กว่าแขนผมนะ ไปไงมาไงไม่รู้ครับ แมตช์แรกครับที่ได้ช่อนใหญ่ครับสองตัวครับโอ้ไม่เล็กนะครับตัวใหญ่มากไซส์ใหญ่ครับ โอ้ จังก็ใส่เบ็ดอีกครับใส่เบ็ดก็บ่ได้บ่คอใหญ่ตัวปานนี้เด้ โหดมากโหดมากดอกนี้โหดโหดจริงๆ ถือว่า ใส่ได้อยู่ครับมื้อนี้ โอ้ ปลาคอใหญ่ครับผม ปลาคอใหญ่มันลงยักมันลงมาจากไสแนวเรามันโตนบึบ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 ขามกันแท้มากครับ พูดแล้วครับลงมาจากทางพูดแล้วครับ ปลาคอใหญ่ กับปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับแต่ปลาคอใหญ่หลายตัวอยู่ สามตัวปลาคอใหญ่นอกนั้นปลาคอเท้าครับปลาคอพ่อปน ตัวพ่องามครับ โอเคครับสำหรับเสาร์นี้ก็ วันที่ห้าตุลานะครับ ก็ถือว่าจังเติบอยู่ครับการหาอยู่หากิน แบบวิถีอีสานบ้านนอกของนะถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับช่อง YouTube ผมก็มีทำพอม่วนครับทำพอม่วนตอนนี้ก็ผ่านกด YouTube ไปแล้วครับมีพันกว่า subscribe ครับสำหรับช่อง YouTube สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
You go and count without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one, you always been bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. You beg me to come out with you.